ผมเนี่ยมีเซ็กซ์กับแฟนปีหนึ่งไม่ถึง 5 ครั้ง น้อยไปหรือเปล่าครับ ผมให้ความสุขแฟนได้เพียงพอไหม หนุ่มอื่นถึงได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับแฟนผม
<chuckles>
<chuckles> แฟนเนี่ย ไปแอบคุยกับหนุ่มอื่น แถมไปนัดเจอกันแล้วด้วย ผมก็เลยเค้นถามว่าได้เสียกันหรือยัง แฟนยอมรับว่าเจอกันจริง แต่แฟนบอกไม่ได้มีอะไรกัน แค่กอดจูบลูบคลำกันเฉยๆ แบบนี้เชื่อได้ไหม คือผมเนี่ยมีเซ็กกับแฟนปีหนึ่งไม่ถึง 5 ครั้ง น้อยไปหรือเปล่าครับ ผมให้ความสุขแฟนได้เพียงพอไหม หนุ่มอื่นถึงได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับแฟนผม
<chuckles>
<chuckles> เนี่ยค่ะมีต่อพักหลังดูแฟนอ่อนเพลียมาก เป็นสัญญาณว่าเขาไปมีอะไรกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องของการเรื่องจริงหรือว่าคิดมากเกินไปหรือเปล่าค่ะ
อันนี้จริงเท็จนะคะ อยู่ที่เจ้าตัวเลยนะคะ หมายถึงว่าอยู่ที่แฟนเขาเลย
อืม
ทีนี้คุณต้องหาเหมือนนักสืบอะค่ะ ก็ต้องหา
ค่ะ
นะคะ หาปัญหา และก็สรุปว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงไหม หรือไม่จริง เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนี่ตรวจไม่พบนะคะ มีบางคนเอามาตรวจเอาเด็กมาตรวจ
ค่ะ
นะคะ เด็กเนี่ยมีแฟนแล้ว แต่ว่าสงสัยไปมีแฟนกับคนอื่นอีก อันนี้ตรวจไม่พบนะคะ หรือบางทีแค่ตรวจว่าพรหมจรรย์หรือไม่พรหมจรรย์นี่ก็ยังตรวจยากเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นข้อที่1ก็คือต้องคุยกับแฟนนั่นแหละค่ะนะคะ
อืม
ว่าเรายังมีความรักกันไหม ยังมีความผูกพันกันไหม
อืม
เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่ไหมนะคะ ก็ต้องคุยกัน อันที่2คุณมีเห็นปัญหาแล้ว ว่าโอ้มันความสนิทชิดเชื้อหรือความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ย ปีละ5ครั้งนี่ก็คือเดือนละไม่ถึงครั้ง 2 เดือนครั้ง
อา ค่ะ2เดือนครั้ง
อันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะน้อยไปถ้าคุณอยู่ในวัยฉกรรจ์นะคะ คือวัยที่ยังต้องการ
ค่ะ
มีความต้องการทางเพศอยู่ถ้าวัย 60-70 อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่บางคนอาจจะไม่มีความต้องการทางเพศแล้วก็มีนะคะ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าตรงนี้มีปัญหาลองคุยกัน หรือว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บอะไร เราต้องไปพบแพทย์ไหมนะคะ ส่วนการมาคิดว่า 1 เขาไปนอนกับคนอื่นไหม นะคะ
อืม
2 เพราะว่าเราให้ความสุขเขาไม่พอใช่ไหม อันนี้เป็นความคิดฝ่ายเดียวนะคะ หาหลักฐานพยานค่ะ คุย
อืม
กับแฟนนะคะ หาข้อมูลนะคะ ซึ่งจะนำมาการข้อสรุปว่าเราควรจะปรับปรุงอย่างไร เราจะแก้ไขปัญหาชีวิตคู่อย่างไรให้สมดุลกันนะคะ
ค่ะเอาเป็นว่าก็ต้องหาวิธีการหรือว่าวันเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยกันนั่นแหละนะคะที่สำคัญเนี่ยถามตัวเองก่อนนะว่าเราต้องการที่จะรักษาชีวิตคู่ไว้อยู่หรือเปล่าและจะแก้ไขจัดการกับปัญหาหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยคลางแคลงใจได้อย่างไรนะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ
รักคืออะไร